ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
Grenade.
ซากซากพี่นัทซาก
โอ้โหมีซ้อนดีว่ะ พลซ้าย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ้าเหลือตัวเดียวเหรอ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
เกิดเรามาสอง
ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยแมมมอสเออนั่นแหละ
ระเบิด ระเบิด
เฮ้ย
มามาออกไปมามาออกไปเลย ซ้ายซ้ายซ้าย
แมวมอสซาก ไม่ตายอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหดูเลือดแต่ละคนดิ สี่ร้อยแปดร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ย
เว้ยเปิดอมตะดิ
โอ้พี่นัท
ทีมของคุณได้รับชัยชนะหมายได้สำเร็จ
ลงกระดานเลย
ไม่มีนะแมมมอสแต่นอนบุ๊กตก
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
พี่โต้งทำอะไรอยู่ อำพลไปไหน
หาเพื่อนดี ก็ว่าเมื่อกี้เห็นใครวิ่งมาโอ้โห
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
พกยิงไก่
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ
Man down.
เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่ใช่มาเกิดเราไม่ใช่เหรอต้องไปเกิดเขาไม่ใช่เหรอ
ไปเอค่ะ
ก็กูมาเก็บไงมาหามึงไง
ให้แมมมอสนำมา มันบอสบอกตัวกูก็ช้าให้กูนำอีก
เอ้าไอ้เชี่ยโอปิกไอ้สัตว์เอ้ย
น่าน่าน่ายิงดิ เออ
อ่ะพี่เก็บนี่เลยเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ยโอปิกไอ้เหี้ย
เอา นึกว่าพี่นัทยังมีชีวิตอยู่
ยิงให้กูวะ ตอนนั้นกูตายอ่ะมึงหลายรอบแล้วไอ้โอปิก
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ไอ้ย่ามอสยิงได้แล้ว
ศัตรูถูกยึดวัตถุเป้าหมาย
มอสในโบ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 ส
ของแมมมอส
นั่นแหละ
อ่า
เฮ้ยแบบมอส
สุดยอดสวย
เก็บของดิเก็บของ
เก็บของ ในโบสในโบสมีวิวอยู่ ในโบสในโบส ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง สวยสวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
โอ้
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
โบสถ์มี
ของอยู่เนี่ย
ทีมของคุณบุกยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
ไม่ใช่เหรอ
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
ไง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ๋อเออวะ ย้ายทีมแล้วนี่วะ
ด่านอะไรกันไม่รู้แม่งงงไปหมดแล้วเนี่ย
งงไม่หาย
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
โอ้โหแสงทาวรโอ้โห
โอ้ไม่แตก
เอาเดี๋ยวซากเดี๋ยวซาก
ตายตายตาย
โอปิกไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ยขึ้นไปฐานเราแล้วโดดโดดตัวตายอ่ะฆ่าตัวตาย
ทีมของคุณพ่าย
อะไรของโอปิกเนี่ยฮะ
ผมมีโปรเนี่ยอะไร เปิดโปรไว้
กู้อะ
Down. Man down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
หน้าอำพลสามอ่ะ
เฮ้ยโคตรแรงไอ้เหี้ยปืน
อำพลออกไปดิ
หายเลย
เจอแน่นอน เพื่อนรออยู่
หน้าโบสถ์อะแถวโบสถ์อะเต็มเลย
ถูกศัตรูบุกยึดวัตถุเป้าหมาย
คนไม่ยิงเลยวะ
แสงแสงแสง
โดนลงนี่เบิร์ดตายวะ
ตายดิโดดลง
มันจะชนะวะ
วิ่งไปดิ
โอ้ เนี่ย
เออแค่นั้นแหละ
อ่า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บอกให้วิ่งอุตส่าห์ให้วิ่งเนี่ย ผมยิงยังไกลอ่ะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เหี้ยเอ้ยโดนแสงไอ้สัตว์
อืม
ทีมของคุณ
เปียกเปียก
เดียว
พ่ายแพ้
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
โอ้โหพอกูมาให้หายไปไหนหมดวะ
โอ้ เทียบเลย
เหี้ยน่าเบื่อ ปีออนแล้วไอ้สัตว์
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เปียกเปียก
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
กรรม
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห แสงถาวร
ซ้ายซ้าย ข้างล่างอ่ะ
ในโบสถ์ในโบสถ์อะอัมพล
ข้างล่างซ้ายนะระวัง
ซ้ายไหนวะ
นะ
เฮ้ยซาก
เอ๊ะมาเอ๊ะมา
นั่นแหละ
เอ๊ะมาเอ๊ะมา ช่วยหน่อย
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ไอ้มอสแม่งตีโอบเปิดโปรนี่หว่า
เช่ ซากแล้วอ่ะ ยี่สิบลบอ่ะ
นัดซ้าย
ที่
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
แท่น
ทุบทุบ
โอ้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
โอ้โห ปิ้งปิ้งปิ้ง
นายทนายท่องมา
โอ้โหสี่ตัวเหรอ
โอ้เอาอีกแม็กไหมเบิร์ด
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
บีนบอกที่เป้าทีเอสดิบีน
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
ใจใจเย็น
พวกเรายิงเลย พกยิงพกยิง ในโบสถ์อะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้